นพพร ลุงอ๋อยกับเพลงที่2บนเวที The Winner Is แล้วนะครับ พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
ถ้าพวกเราทุกคนพร้อมนะครับ ผมจะเริ่มที่นพพรก่อนนะ ไอ้หนุ่มเรือนแพนพพรครับ
บ้านพี่เป็นเรือนแพ สาวน้อยเขาไม่แล สาวแก่เขาก็ไม่มอง โตขึ้นริมฝั่งคลอง เมื่อยามน้ำนองลอยฟองเหมือนดังวิมาน เพราะมันไม่โก้เหมือนตึกหลังโตที่สูงตระหง่านไม่แลระริกโอรานแต่เป็นบ้าน เรือนแพ บางกอกน้อย ตลาดน้ำ เรือพายจำแจวกันครม เสียงเรือหางครางระงม ดังเสียงครม เหมือนพี่คราง บ้านพี่เป็นเรือนแพ สาวน้อยเจ้าไม่แล สาวแก่เขาก็ ไม่มอง
ยอดเยี่ยมมาก
ขอบคุณครับ
เอาเลยครับ มาดูคู่แข่งของนพพรบ้าง
ครับผม
พ่อแก่แม่เฒ่า ลุงอ๋อยครับ
ที่มองหน้าน้องจ๋าน้ำตาพี่ไหล ก่อนที่เคยเห็นน้องเนื้อทองเจ้าเคยหวานคาย พี่มองดู โฉมตรูเจ้าโปยยิ้มให้โอ้ขวัญใจ อยู่ในเหล่านา พี่มองหาไม่เจอแม่นา ส่วนพ่อน้องหรือก็แก่ แม่น้องก็เดินช้า ตื่นเช้าพ่อเจ้าก็ยุ่ง แกก็มุ่งจ จูงควายสู่นา แม่น้องยังมาส่งข้าว ทุกเช้าแสนเหนื่อยเมื่อยล้า พี่เห็นแล้วให้สงสารแกเคยวานให้พี่ไหลควายสู่นา เยน้องเชือนแช่พ่อก็แก่แม่ก็ชรา โอ้การด่ากลับมาเถิดนะ นวลจันทร์
เอาละครับต่อไปเป็นหน้าที่ของ101โหวตบน W นะครับเลือก คุณชอบใคร เชิญโหวตครับ101 คนบน W ได้ทำการลงคะแนนเรียบร้อยแล้วนะครับเอาละ ขอดูคะแนนครับ68 ต่อ 33 คะแนนห่างกันพอสมควรนะครับ68 อาจจะเป็นของนพพรและ 33 เป็นของลุงอ๋อยหรือ 68 เป็นของลุงอ๋อยและ 33 เป็นของนพพรก็ได้นะครับเรายังไม่รู้อะไรทั้งสิ้นอยากชนะเกมนี้ไม่ยากเลยครับชนะใจตัวเองให้ได้ก่อน และนี่คือข้อเสนอของ The Winner Is ผมขอดูเงินครับ ข้อเสนอจาก The Winner Is นะครับเงินสด 100,000 บาทจากไทยประกันชีวิตนี่เป็นข้อเสนอเพื่อให้คุณออกจากการแข่งขันนี้ไปนะครับ ลุงอ๋อยครับ ลุงอ๋อยคิดว่า ลุงอ๋อยชนะการแข่งขันเมื่อสักครู่นี้หรือเปล่าครับ
ลุงอ๋อยมาเพื่อชนะ เขาชนะแน่นอนอยู่ครับ เธอนำเงิน100,000กลับไปได้
<laughs> เอาดิ เอาดิ
รับได้เลยครับ
ลุงอ๋อยชัดเจนมากเลยนพพรครับคำถามเดียวกันเลยครับ คุณคิดว่าคุณชนะการแข่งขันเมื่อสักครู่นี้หรือเปล่าครับ
ผมคิดว่าผมชนะครับเพราะว่าผมได้ทำเต็มที่แล้วผมอยากให้ท่านได้ฟังเพลงที่3ของผมต่อไปครับ
ผมจะให้ทั้งคู่ได้ตัดสินใจอีกสักครั้งหนึ่งเป็นครั้งสุดท้ายผมจะนับถอยหลังจาก3นับเสร็จเมื่อไหร่ถือว่าหมดสิทธิ์ในการหยิบเงิน 100,000 บาทก้อนนี้นะครับ3 2 1หมดเวลาเก็บเงินครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเรารู้แล้วว่าพวกเขามาเพื่อเงิน10 ล้านบาทและเขามั่นใจในตัวเองมากๆ และ The Winner is ในรอบนี้ ก็คือ นพพรครับ นพพรคือ The Winner is ในรอบนี้นะครับ และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับลุงอ๋อยได้ไหมครับน่ารักมากแล้วก็ทำให้พวกเราทุกคนมีความสุขจริงไหมครับ